มีออดมีออด
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้บ้านคุณเกรียงศักดิ์
ใช่ค่ะ
กับคุณ
พรจันทร์ค่ะ
คุณพรจันทร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้จะมาคุยกับคุณเกรียงศักดิ์หน่อย
ค่ะ
นะครับ
เชิญเลยค่ะ
ครับครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
เชิญค่ะ
ค่ะ
เชิญฮะเชิญฮะโอ้หนึ่งไงคุณเกรียงศักดิ์อยู่นั่นอยู่หน้าบ้านโอ้โห
ยืนรอเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเกรียงศักดิ์ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณเกรียงศักดิ์เหรอฮะ
ครับ
ไหนบอกป่วยไงฮะ
ก็ก็ตอนนี้พอพอเดินได้เลย
ไม่ป่วยแล้วใช่ไหมฮะโอ้โหครับยินดีมากเลยท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ผมมีเรื่องเรื่องราวที่มันก้าวไปข้างหน้า ท่านคงจะงงเลยสิครับก้าวไปข้างหน้าอย่างไร เพราะว่าท่านผู้นี้ท่านผู้ชมเคยเห็นแล้ว ว่าท่านมีอาการไม่สบายอย่างไร เจ็บอย่างไรป่วยอย่างไรณวันนั้นวันหนึ่งนะครับแต่วันนี้เนี่ยความก้าวหน้าไม่ใช่ก้าวหน้าในการป่วยนะครับไอการป่วยมันเริ่มหายไปหายไปและท่านก้าวหน้าไปสู่ความที่ว่าดีอย่างไรต่างหากที่จะคุยกัน คุณเกรียงศักดิ์ครับ
ครับ
ไอเหตุที่มันเป็นวันนี้คุณท่านผู้ชมฮะคุณเกรียงศักดิ์เนี่ยท่านเป็นเขาเรียกว่าอัมอัมพฤกษ์หรืออัมพาต
ทำประพฤติทำประพฤติ
มาพึกษ์
อ่าเป็นอัมพฤกษ์
ฮะครับ
อัมพฤกษ์เป็นอัมพฤกษ์ด้านขวาของร่างกาย ซึ่งผู้ใหญ่เคยบอกว่าหญิงซ้ายชายขวามันจะร้ายจะร้ายถ้าเป็นก็เป็นร้ายใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
นี่คุณเกรียงศักดิ์เนี่ยเป็นด้านขวา
ครับ
เป็นด้านขวาเนี่ยพอเป็นแล้วเนี่ยมันเหมือนกับอีกซีกหนึ่งเนี่ยถูกขอยืมไปเลย
ครับ
ถ้าแบงก์ก็เรียกแบงก์ยึดไปเลยพูดง่ายๆซื้อขายอะไรไม่ได้อีกแล้วนะฮะทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ครับ ก็ตอนที่
เอาหนุ่มๆเหมือนแล้วกันนะผมผมเดาไม่ผิดอะ
ฮะ คือคือคือผมเนี่ยตอนนั้น
ครับ เอาตอนหนุ่มๆครับ
ไม่เคยคิดว่า จะเป็นในโลกนี้เลย
ไม่คิดจะเป็น
ฮะตอนตอนนั้นน่ะฮะสุรานารีภาชีกีฬาบัตร
กีฬาบัตร ครบ
ครบ
เห็นไหมท่านผู้ชม
ฮะ
ที่ผมผมให้ดูว่าเป็นอย่างนี้ที่มาของสุรานารีภาชีกีฬาบัตรครบ
เราก็ผ่านในชีวิตไอ้ที่ผู้หญิงเขาเขา
ใช่ครับ อืม
เคลียร์เราไปทีแล้ว
แต่ไม่ได้หมายถึงประชดนะฮะ
แล้ว ฮะ
แต่รักด้วยความรู้สึกเราเข้าใจกัน
นะ ครับ
ไม่ใช่ประชดแล้วกลับไปไม่ใช่นะฮะ
ครับก็ก็อยู่รักแต่งงานอายุยี่สิบเจ็ดก็มาถึงเจ็ดสิบสองนี่
ครับ จะเอายังไงเอ
อ่า อยู่กัน
อ
ยี่สิบเจ็ดจนเจ็ดสิบสองก็
มาเนี่ย
อ๋อนะเลขกลับ
ห้าสิบปีนะ
อ่า
เลยฮะ
คะคุณ
อ่า
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สองเจ็ดกับเจ็ดสอง
ค่ะ
มันเข้ากันได้เลยงวดนี้ป่ะไม่รู้นะ
อ่า อ่
แล้วแต่ใครจะโชคดี
า
เอาละท่านผู้ชมครับอันนี้คือชีวิต พื้นฐานของสิ่งที่ผมกำลังนั่งจับคือมือด้านขวาของท่านอยู่ทุกวันนี้นะครับ แล้วมาดูว่าณวันหนึ่งรู้สึกยังไงครับถึงได้เป็นถึงรู้ว่าเราเนี่ยเอาแล้วยังไงครับ
ก็
ตอนนั้นมีลูกก็ยังทานโทษครับ
ตอนนั้นมีลูกแล้วสองคน
มีลูกสองคน
ครับยังเล็กอยู่
แล้วก็เป็นอัมพฤกษ์
ยังยัง ฮะตอนเป็นอัมพฤกษ์นั่นลูกเรียน
มันมีอาการเตือนค่ะ
เรียน
เตือนว่าเอ๊ะ
อ๋อ
ฮะเออใช่มีเตือนเตือน
เดินแล้วมันก็เซไป มันเซแต่เขาก็ไม่ ไม่สนใจ
อ๋อ การทรงตัวไม่
ชา
อ่าใช่
ดีมาก่อนใช่ไหมครับ
ชา
เดินแล้วก็เซล้ม
อืม
ชาที่ที่
ไปค่ะ
ปลายเท้า
เท้า
ชาเท้า
เออ
ฮะ
ด้านขวา
ฮะ
แล้วก็ไม่ ไม่เคยตรวจไม่สนใจ
อ่า
ชาแต่นี้ผมกินเหล้าผมก็ไม่
ก็นึกว่าเรามึนเรา
อ่
อืมคิด
เมา
า
ว่ามึน
อืมครับ
ไม่
จน จนนอนวันหนึ่งลุกไม่ได้
ก็เดินเซเซแล้วคุณคุณคุณผู้หญิงก็เห็นใช่ไหมครับเดินเซเซการทรงตัวไม่ดีแล้ว
ค่ะ ก็ไม่ไม่คิดว่าโรคนี้จะเกิดกับเขาค่ะไม่ ไม่ ไม่เคยรู้เลยว่า
อ๋อครับ
ตอน
มีโรคอัมพฤกษ์อยู่ในโลกนี้
<laughs> ไม่เคยรู้
ค่ะ
ตอนตอนผม
ก่อนที่มันจะเป็นวันนั้นมีอาการยังไงต่อ
คือคือคือผมผมจำได้แม่นนะว่าก่อนเป็นเนี่ยผมเล่นไพ่กับเพื่อนเนี่ยนั่งเล่นไพ่เล่นลัมมี่เล่นกันถึงตีสอง
ร่างกาย ครับ โอ้โห
แล้วผมขึ้นไปนอนตอนนั้นมีเมียเขา
อืม
ไม่ได้อยู่
คือคือแยกกัน
ไม่ได้อยู่เพราะว่า
แยกกันอยู่ผมไปอยู่อ่า
ไปอยู่กับแม่แม่ไม่สบายค่ะ
อ๋อ
อยู่ผมไปอยู่
บ้านพัก
ที่สมุทรปราบ้านพัก
อืม
บ้านพักราชการ
ที่
อ่าบ้านพัก
สมุทรปราการ
ครับบ้านพักราชการ
ข้าราชการ
ฮะ
เขาอยู่คนเดียวเลยเล่นไพ่กับ
ฮะ
แล้วก็ตอนนี้ไป
เพื่อน
ฮะ
เฝ้าแม่แม่ป่วย
ฮะ
อ่า
ฮะ
ก็ไปเล่นไพ่กับเพื่อน
ฮะ
อืม
ก็ตื่นตื่นมามันชักเอ๊ะขาเขอ
ครับ ชักอึดอัดใช่ไหม
ฮะ
ขาไม่มีแรง
ขาแต่ยังยังยังตอนนั้นยังเดินได้
ครับ
นิดหน่อยก็ลุกขึ้น
มันยังน้อยอยู่ใช่ไหมฮะฮะ
ฮะก็ตะโกนเรียกเพื่อนเรียกลูกน้อง
อืม
บอกมันมันมันดูหน่อยก็เอา
หาหมอเลย
ใส่รถ ใส่รถไปส่งโรงพยาบาลประสาท
ครับ อืม
ก็รักษาโรงพยาบาลประสาท
ก็เรียกว่าเรียกว่าไปได้เร็ว
อ่า
ค่ะ
นะฮะไปได้เร็วแต่ช้ากว่านี้จะลำบากกว่านี้
แต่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 กว่าหมอจะรับ
ใช่ค่ะ
จะมา
เข้ารักษานะ
อืม หลายชั่วโม
โอ้โ
อ๋อใช้เวลา
ง
ห
มันก็เลย
นาน
เย็น
เส้นเลือดมันเลย
ที่จริงไม่ควรจะเกิน
เย็น เย็น
อ่า
สามสิบนาที
โอ้
ใช่
ครับ
ลูกน้องมันมันก็
เส้นเลือดมัน
วิ่งหาเส้นหาอะไร
อืม
ขอขอให้เร็วๆใช่ไหมครับ
เข้าไป ฮะฮะ
โรงพยาบาลรัฐบาล
ครับก็ก็
ใช่รัฐบาล มาประสาท
ไม่ได้ว่านะครับ
<laughs>
ก็ไป
ครับ
ไม่ได้ว่า
ก็
ถ้าด่วนอย่างนี้นะฮะยอมเสียตังค์
ต้องเป็นเอกชนนะคะ
เอกชน
อ่า
ก็ไปถึง
นี่ไม่ได้แนะนำนะฮะ
<chuckles>
เรื่องด่วน
แต่เรื่องด่วนจะต้องอย่างนั้นจริงๆนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็คือซีกหนึ่งไม่รู้เรื่อง
อืม
เสียกหนึ่ง
พูดหนึ่งไม่รู้เรื่อง
ไปเลย
อะไรอะไรครับ
โอ้ฮะฮะ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ลิ้นแข็งค่ะ
ลิ้นแข็ง
เออเองมากินข้าวเออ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 แล้วน้ำลายก็ไหล
ฮะ
<chuckles>
ถ้าคนที่มีรับภาระงานเยอะๆนะ
อ่า
จะรู้สึกเป็นไงเหมือนโลกมันแคบ
อ่า
เหมือนชีวิตเราไม่มีความหมายแล้ว
ใช่ ตอนนั้น
ไอ้วันที่ที่เป็นนะเพราะว่าคิดคิดแต้มดัมมี่นาน
<laughs>
จะลงตัวไหนดีไม่โง่ตัวไหนดี
อ่า อ่า
เสียบแล้วเสียบอีกใช่ไหมครับ
ใช่
ไอ้เพื่อนก็บอกตีสักทีที่มันจะ
เออ
หลับต่อแล้วไงใช่ไหมฮะ เครียด
เครียดนะ
บวกกับร่างกาย
ฮะ
อ่า
ไม่ดี
ฮะ
ใช่ มันเริ่มเตือนแล้วค่ะค่ะมันเตือน
เส้นเลือด ก็แตกได้คิดมาก
มันเตือนเริ่มชาแล้ว
ตอน เป็นเป็นหมอมาตรวจเป็นเส้นเลือดตีบ
ตีบครับ
ตีบสองสามเส้น
อันนี้รู้สึกว่า
เส้นเลือด
ในสมอง
จะด้านซ้ายเนาะ
อ่า
เพราะว่ามันเสียด้านขวา
ด้านด้านหน้า
ใช่
ด้านซ้าย
ด้านนี้
ซ้ายได้ไปเสียขวา
ครับ
ครับก็รักษาอยู่นานไหมครับ
ก็รักษา
นอนโรงพยาบาลสองอาทิตย์เอง
ที่โรงพยาบาล สสามอาทิตย์สองสาม
ให้นอนสามอาทิตย์
อ่าแล้วกลับ
สองสามอาทิตย์
แล้วหลังจากนั้น
และ
เตียงเต็ม
แล้ว
กลับมานวดที่บ้านค่ะ
ฮะ
มากลับมา
มาบ้านเถอะ
มาอยู่กับกับแม่
ครับ อืม
อยู่กับแม่ที่ซอยอารี
อ๋อครับครับ
ฮะบ้านที่ซอยอารี ก็ รัก
จ้างหมอมานวด
หมอ
จ้างหมอมานวดที่บ้าน
ฮะจะ
ทางกายภาพพูด
น้อง
อ่าทำกายภาพ
ง่ายๆนะครับ
น้องน้องน้องชายเขา
ครับ
เอาหมอ แผน
แผนโบราณ
โบราณ
ครับ
มามารักษารักษามาดู
ประคบให้ นะฮะประคบแล้วก็ทำกายภาพ
ฮะ ฮะ
ยกมือยกแขน
ฮะ ฮะ
ก็ก็เป็นในในรูปแบบของเขา
ฮะ
แล้วเขาก็หัดเดินก็
แล้วผมก็พยายามหัดเดินก็เดินได้
ก็เดินได้ อ่า ก็ประมาณสักสองอาทิตย์นะ
ฮะฮะ
สองอาทิตย์เขาเดิน
อืม
เดิน
ได้
เดินได้แล้วแต่แต่มือ
ยกอะไรไม่ได้
ใช้ไม่ได้พิการ
เอาละครับเอาละนี่หลังจากนั้นแล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่าเอ่อชีวิตเราเนาะ
ฮะ
ปลงว่าเราใช้มาเยอะแล้ว
ครับ
คิดงี้ไหม ทุกอย่างเราผ่านมาหมดแล้วแค่นี้ก็ดีแต่ว่าไม่มีความสุขเพราะในร่างกายไม่ดีใช่ไหม
ก็ ก็ตอนตอนนั้นน่ะผม
เป็นยังไงครับ
รู้รู้สึกว่าร่างร่าง
ในภายในเนี่ยภายในภายในตัวครับ
อ่า ร่างร่างกาย อะไรเนี่ย มัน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  เหมือนเหมือนเหมือนกับ คนเจ็บป่วย
อืม
มันมันไม่ไม่
ไม่สดชื่น
ไม่สบายใจเลย
ใช่ไหมฮะ
ครับ
มันไม่สดชื่นโลกมันแคบ
ครับ ครับ
เครียด
ครับ
หงุดหงิด
ครับ
อึดอัด
ครับ แล้วก็
แล้วเคยอึดอัดใส่คุณพี่คุณผู้หญิงไหม
มีบ่อยเลย
ตอนตอน
ฟาดหัวฟาดหางไหมเนี่ยโดยมาก
อ่าบ่อย
ครับ
จะเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมดูไว้นะครับว่าคนเราเนี่ยพอเราใช้ชีวิตจนถึงที่สุดก็ลืมนึกไปว่าวันหนึ่งเนี่ยถึงจุดนั้นอะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่ได้คิดกันเลยพอเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยครอบครัวบางครอบครัวก็แตกแยกเลยนะครับ
ครับ
ภรรยาบางคนก็ทนไม่ได้ก็หาตัวรอดไปเลยดีกันไปต่างๆนานาเพราะว่าโรคอย่างนี้เป็นอย่างนี้แหละครับมันอึดอัดมันเครียดมันก็เลยต้องปล่อยออกไป ใช่ไหมครับปล่อยออกไปบังเอิญอีกฝ่ายนี้ก็น้อยใจน้อยดูแลให้ดีซะขนาดนี้แล้วยังอย่างนั้นอย่างนี้เคยเคยมีอย่างนี้ไหมครับ
มีเหมือนกันค่ะ
เห็นไหมฮะ
อืม
ถ้าต่างคนต่างน้อยใจอะไรจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ไม่มีใครอยากให้เกิด เพราะไอ้ตัวนั้นใช่หรือเปล่า คุณว่าไหมคุณธนพร
ใช่
ใช่
นะ
อืม
อ่า
คุณพี่คุณหญิงว่าไหมครับ
อ่า
ว่าคุณก็ใช้ชีวิตมาหมดแล้วตอนนี้คุณก็มากินยาทุกอย่างหมดแล้ว
ผ่านมาเออ
ครับ
มันก็ไม่ดีขึ้น
ครับ
เออ
ตอนนั้นก็มาลอง
ก็เลยเหลือเฮือกสุดท้ายนะ
ลอง
เจอท่านบรรณวิทย์
อ่า
ครับ
ลองก้านตองดูสิ
ลองสักขวด
ครับ ครับ
เอ๊ะก้านตองนี่เหมือนไอ้อะไรฮะ พระเอกขี่ม้าขาวหรือเปล่า
ครับ ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่า
ยังไม่รู้จะเป็นยังไงใช่
ไม่รู้ว่าดีไหม
นะ
ไหมครับ
ก็ลองไปกินดู
เออ
ยังไม่ทันหมดขวดเลย คือ
เขาบอกเอ๊ะดี
คือ ครึ่งขวด
เออ
เขาเขาว่าเอ๊ะดี
กว่า รู้สึก เอ๊ะร่างกายมันดีขึ้นนะ
รู้สึกร่างกายแข็งแรง
ครับ
ฮะ เพราะว่า
อ่า รู้สึกข้างใน
ไอ้
หายใจ
มัน
ฮะ
สะดวกขึ้น
อ่า
มันฮะ
เออ
ขับถ่ายก็ตรงเวลา
แล้วก็ อ่า
เออฮะ
แล้วก็นอนก็หลับ
แล้วนอนหลับ
อ่า
พอนอนหลับขับถ่ายได้สบายแล้วครับ
ฮะ ฮะ
อ่า
แล้วทานไปไงครับ
กินได้
กินได้
ง่ายอร่อยฮะ
ฮะกินได้ เขาก็
แล้วในใจรู้สึกมันกว้างขวางขึ้น
แช่เย็น
ฮะ ก็
ใช่ไหมฮะ
ฮะ ก็
อืม
ไม่ได้คิดอะไร
เออ
รู้สึกโลกมันสดใสขึ้น
โล ฮะ
เมื่อเกินเมื่อก่อนอารมณ์ไม่ดีมองทางนี้รู้สึกอารมณ์เสียบ้าง
เออ
พอหลังจากสบายแล้วสวยขึ้นทุกวัน
ก็ไม่ ฮะ ก็
<laughs> ผมเดาไม่ผิด จริงไหมผมพูดถูกไหม
อ้าวก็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 ที่พูดนี้ ที่ให้ฟังนี่เรื่องจริงครับ
เรื่องจริงทุกเรื่องท่านผู้ชมครับ
ฮะ
ของชีวิตคือกั้นต่อ
ก้านตองแน่นอนฮะ
อ่า ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นแล้วก็
ครับ ครับ ท่านผู้ชม ผมคงไม่ต้อง สรุปอะไร
อ่า
ค่ะ
นะไม่ต้องสรุปอะไร
ก็ท่านสรุปให้แล้วล่ะค่ะ
เพราะท่านบอกแล้วว่าเพราะ เพราะก้านตอง นะฮะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็
ครับ
ท่านพลเอกบรรณวิทย์ก็ได้ ให้มามอบให้กับท่าน
ให้กับท่าน
ค่ะ
ครับ
ครับ
คุณเกรียงศักดิ์
มอบให้สองท่านเลย
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า อ่าเรื่อง
แล้วก็ท่านฝาก
ครับ
ความระลึกถึง
ครับ
ถ้ามีโอกาสท่านอยากจะตลอนทัวร์มาหาเองแต่ท่านงานโหหาเวลา
ครับ ครับครับ
ค่ะตอนนี้งานท่านเยอะ
ยากมาก ครับ
ครับ
จริงๆค่ะ
งานมากจริงๆ
เห็นใจท่านครับ
นะครับ ครับ วันนี้เราก็คงจะต้องขอบพระคุณคุณเกรียงศักดิ์
ค่ะ
ครับ
ที่ให้ให้อะไรดีๆกับผู้ชมทางบ้าน วันนี้ผมถือว่าคุณเกรียงศักดิ์เนี่ยเป็นเป็นนายแบบท่านหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับการดำรงชีวิตการใช้ชีวิตของลูกผู้ชาย แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับคนที่เป็นครอบครัวเดียวกัน รักกันแม้ก็ว่าบางครั้งจะน้อยเนื้อต่ำใจบ้าง ก็อดทนใช่ไหมครับ
ครับ
อดทนมาตั้งแต่ยังไม่ป่วยแล้วผมรู้ ตอนที่ดื่มเหล้าเที่ยวอยู่นะครับ
มัน
คุณก็อยู่บ้านคนเดียวรอเมื่อไหร่จะกลับมาเนาะ
มันตั้งแต่อายุ
นะฮะ ครับ
ยี่สิบเจ็ดจนเจ็ดสิบสอง
ครับ
ก็
ยี่สิบ
ต้องทนมา
อ่า
ยี่สิบกับเจ็ดสิบสอง
อ่า
ค่ะ
แล้วก็มีความสุข
ก็มีทุกข์มั่งสุขมั่งค่ะ
ธรรมดานะชีวิต
อ่า
ฮะ
ครอบครัวแต่ความเข้าใจกันเนี่ยมันทนได้หมดแหละครับ
ปะปนกันไป
ทำให้ทนได้จนมีวันนี้ไงครับ
ครับ
โชคดีที่
ครับ
มีการต่อ
ครับ
คงจบ <laughs> จบด้วยประโยคนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดีมาก
ใช่ครับ
แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็เราทำความดีมาได้รับพรดี พระเจ้าอาจจะอวยพรให้กับเราก็ได้นะครับ
ครับ
มันมีหลายเรื่อง
ครับ
นะครับ อ่ะท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมกับคุณธนพรก็ต้องลาคุณเกรียงศักดิ์แล้วก็คุณผู้หญิง ไปก่อนแต่เพียงแค่นี้นะครับ แล้วก็ขอให้สองท่านมีความสุขครับ อย่าลืมนะครับ
ครับ ครับ
ก่อนนอนจูบทีนึง
อ่า
หลับฝันดีนะ แล้วก็คุณก็ต้องจูบเขาเพราะคุณ
อ่า
คุณมือมือยกแขนอีกที นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละคุณธนพรครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราไปตลอนทัวร์มาแล้ว
ค่ะ
ผมหิวแล้วนะ
ค่ะ
ไปนั่งฟังพี่น้องประชาชนที่ช่วยเหลือช่อง สิบสาม มา แล้วก็ช่วยผลิตภัณฑ์ของช่อง สิบสาม
ค่ะ
ท่านก็ดื่มก้านตองกัน ท่านก็บอกว่าตาดื่มแล้วเป็นอย่างไรอย่างไร เราไม่ต้องพูดเลยสบายจริงๆเลยนะฮะ นี่ผมกำลังกิน
<laughs>
ท่านผู้ชมครับที่ผมตักอยู่นี่ เห็นเห็นปลาหมึกไหมฮะ
เห็นค่ะ
นี่ผมเอา
ตอบแทนตอบแทนค่ะ
นี่ปลาหมึก
ค่ะ
ปลาหมึก อ่านี่
คุณคุณลองชิมดูก่อนสิคะว่าที่ยังไม่ใส่น้ำปลาเป็นยังไง
ฮะ
คุณลองดู
เอางั้นเลยนะ
ใช่ค่ะ
อ้าว ตกลงอ้าว
แล้วคุณก็ต้องวิจารณ์ออกมา
ครับ ก็ทานที่ยังไม่ใส่น้ำปลา
ใช่ค่ะว่ารสชาติ
คือยังไม่ปรุงเลยเนี่ยว่า
ยังไม่ต้องปรุงว่าเรายังไม่ใส่พริก
ว่าคุณทำมาแล้ว คุณทำมาแล้วจะพอดีแค่ไหนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มะนาวก็ยังไม่ได้บีบนะครับ
ยังค่ะยังค่ะคุณลองกดดูก่อน ถ้าคนไม่ชอบรสจัดจะพอดี
อืม
นะ
ไม่ต้องเติมก็ได้ฮะ
ใช่ค่ะแต่ อย่างคุณนี่ชอบมะนาว คุณก็บีบมะนาวลงไป
ผมชอบ
ออกเปรี้ยวนิด
ให้มีพริก พริกขี้หนู
ค่ะแล้ว นะอันนี้ค่ะ
อืม
แต่อันนี้
ถ้าท่านชอบมีพริกขี้หนูนะครับ
อันนี้ก็ใส่มะนาวลงไปแล้วค่ะ
มีมะนาวอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะใส่มะนาวไปแล้ว
ก็ตัก คือข้าวผัดเนี่ย มันต้องมีพริกขี้หนูช่วย
ใช่ค่ะ
นะฮะ ถ้าว่าความเปรี้ยวพอแล้ว มะนาวไม่ต้องบีบ
ไม่ต้องไม่